ส่งงานครับ Toyota Yaris 1.2 นะครับ เกียร์ออโต้ ล้อ 15 ครับ คันนี้มา จัด remap นะครับ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับ ก็ลูกค้าเพิ่งจะมาจัด ไม่ใช่สิ ลูกค้าเพิ่งจะเอา Honda Jazz มาจัด โปร 5,000 ไปแล้วก็เลยแนะนำให้เพื่อนเข้ามาครับ คันนี้โดน remap มาก่อนนะฮะ แล้วก็ โดนมา 5 นาที 10 นาทีเสร็จแล้วครับ ห้ามยุ่งกับรถด้วย <laughs> ก็โอเค อันนี้ Yaris 1.2 ครับ ปี 16 นะฮะ จูน กล่องใช้น้ำมัน E20 นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ Yaris นะครับ ก็ จูนเสร็จแล้ว เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะครับ จูนโดยใช้ AFY Band ครับ ส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีตัวนี้นะครับ ไม่งั้นมโนจูนนะครับ ก็จูนถนนจริงนะ อันนี้อยู่ที่ลำลูกกาคลอง7ครับ ถนนก็จะโล่งๆหน่อย นะฮะ ก็ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน จูนเสร็จแล้วก็จะส่งงานกับลูกค้านะ ให้ลูกค้าออกมาลอง test กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไง นะครับสำหรับ Yaris 1,200 ล้อ 15ไม่มีพักกลาง มีพักปลายนะครับ อันนี้สายลั่น โอเค ก็เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์ เกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอัตราเร่งเป็นยังไงสำหรับ Yaris นะ โอเค น้ำมัน 20 ไป เป็นไง รอบกวาดขึ้นอย่างไว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ยาวไป ยาวไป โอเค ยกก่อน โอ้ ก็ค่อนข้างวิ่งดีอยู่นะครับ Yaris 1,200นะครับ เทียบกับ BO ก็ ส่วนตัวรู้สึกว่า เหมือนจะวิ่งกับ BO หน่อยๆนะ โอเคก็ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Yaris 1,200นะครับ ลองดูครับว่าแตกต่างยังไงนะฮะ จูนแล้วเป็นยังไงอัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมๆที่ยังไม่ได้จูนไหมคันนี้น้ำมัน E20 นะ โตโยต้าเหมือนเดิมครับปลายชอบติดหนานะครับ ก็ ปรับน้ำมันเอาปรับหัวฉีดเอานะครับ น้ำมัน E20 ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ยกเว้น E85 นะเปลี่ยนหัวฉีดช่วยก็จะดีกว่า นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็ P-Tuned นะครับ จูนคันต่อคันเขียนไฟล์ใหม่ทุกคันนะ ก็ใช้เวลาจูนต่อคันไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับไม่ใช่5นาที10นาทีเสร็จนะ อู่อยู่ไหนอยู่เสรีไทยซอย73ครับอยู่หน้าปากซอยนะฮะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือลำลูกกาคลอง7นะครับที่ถ่ายคลิปเนี่ยครับ อันนี้จะรับทำที่หน้าบ้านครับ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะฮะ service ทั่วไป maintenance ทั่วไป อันนี้ที่คลอง7ไม่ได้รับนะครับ ถ้าจะทำ service ด้วยพวกตั้งวาล์วด้วยถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยก็รบกวนที่เสรีไทย73ครับที่หน้าอู่ นะครับมีทีมช่างคอย service อยู่แล้วครับ นะฮะ ก็ นัดคิวล่วงหน้าจะดีกว่านะครับ บางทีท่าน walk in เข้าไป เราอาจจะทำให้ไม่ทันนะครับ ก็ ค้นหาได้3ช่องทางครับมี Facebook YouTube Google Map นะครับ P-Tuned Remap Honda search ปุ๊บเจอเลยครับ ก็โอเคครับ ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ